ถูกใจสิ่งนี้
ได้เงินล้านกลับมาด้วย
อรดีถูกใจสิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบาท
ตรวจเช็ครถก่อนออกไปส่งมอบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องกล้วยหนุ่มอุบล CARECENTER ค่ะนะคะ ก็จะไปส่งมอบรถนะคะกับเจ้า Mazda 2 ปี 2013 นะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมาตรวจเช็คสภาพรถก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเช็คไฟก่อนนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบเราก็จะเช็คไฟสภาพก่อนนะคะ ไฟหน้าค่ะ ไฟสูงค่ะ ทีนี้เราก็จะเช็คคันด้านหลังด้วยนะคะนี่ค่ะ ไฟถอยค่ะ ก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะเช็คไฟแบบนี้ทุกๆครั้งนะคะสภาพภายนอกถือว่าสวยแล้วก็สะอาดค่ะเอาเป็นว่าเช็ครถเรียบร้อยจากทางศูนย์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถคันนี้ที่เดชอุดมค่ะ ไปกันเลย
เดินทางได้
ตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โปที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ประมาณฝนไฟฟ้าฝนเท
สวัสดีค่ะ รถมือสองหนุ่มอุบล CARECENTER ค่ะ น้องกล้วยค่ะ หนุ่มอุบลค่ะ ออกรถ 5 บาทต้องคิดถึงหนุ่มอุบล CARECENTER นะคะ วันนี้นะคะน้องกล้วยก็ขับรถมาสด้า2ปี 2013 ค่ะ ราคารถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเด็ดจริงค่ะ ขายเพียง 269,000 บาทที่สำคัญค่างวดก็แสนถูกค่ะ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง และใครที่อยากจะได้รถอยากดูรถนะคะ งานนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องมาหากล้วยที่อุบลก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะรับชมผ่านทางช่องทาง Facebook หรือ YouTube ได้เช่นกันค่ะ ถ้ารักชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ติดตามไว้ด้วยเลยนะคะ กับรถมือสองหนุ่มอุบล CARECENTER น้องกล้วยยินดีให้บริการค่ะ ไป
พาลูกค้าตรวจเช็ครถ
เทลงมาให้หน้าโตห้องหน้าโตห้องหน้าโตห้องให้ส่งหอยเปียกส่งหอยเปียกส่งหอยเปียกให้เสื้อหอยเปียกส่งหอยเปียกส่งหอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าโตห้องหน้าโตห้องหน้าโตห้อง
มาคุยกับลูกค้ากันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะว่าหนุ่มอุบลเอารถมาให้ดูที่บ้าน
บริการดีมากค่ะ
เอาเรื่องของเล่าก็ได้ เอาเป็นไงตั้งแต่มือแรกเอารถมาให้เบิง
ก็โอเคค่ะก็ยังดีก็มาคือเก่า
อ่ะ อ่ะถามครอบครัวเป็นไงคะคุณแม่
งามอยู่งามงาม
อ่าอย่าอย่าลบอย่าลบ
แม่มักนำ
ขี่ได้เบิดทุกคนอยู่ค่ะ
พี่ได้ว่าทุกคนการันตีคนหลังๆคนหลังเสือขาวการันตีว่านางได้
การันตีคนอ้วนก็นั่งได้
อ่า มักตรงนี้ล่ะเอกสารเป็นไงยุ่งยากไหมคะ
เองกันพอดี อ๋อไม่ค่ะ
เออ
ง่ายวันเดียวรู้ผล
แล้ว วันเดียวรู้ผลที่สำคัญเอาอย่างนี้ก็คือว่า ถ้ารีวิวตัวเนี้ยออกไปอะสิ่งสำคัญหนูจะชูเลยก็คือน้องเนี่ยเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนว่า ชื่ออะไรทำงานที่ไหน ย้ำอายุงานให้ฟังก่อนเขาสิได้ตกใจตัวนี้ล่ะ
ชื่ออรดีดุดดาค่ะ ทำงานที่อ่าโลตัสเดชอุดมร้านบานาน่า เป็นพนักงานขาย อายุงานสองเดือนค่ะ
อายุงาน สองเดือนค่ะ ตอนแรกลุ้น
ลุ้น
อ่า ออกได้ปะนอ
ได้บ่เนาะคิดคิดหลาย
คิดหลาย
เป็นจะได้บ่เนาะ
อ่า แต่ก็คือในเคสนี้ก็คือน้องมีเครดิตนะคะ ต้องย้ำนะคะ น้องมีเครดิตดีนะคะ แล้วก็อายุงานเนี่ยจริง ๆนะคะ ไม่ได้ make อะไรเลย เราทำงานอยู่สองเดือนนะคะ แล้วก็ได้รถไปขับแล้ว และที่สำคัญเลยโฟกัสเลย วันนี้จ่ายรับรถอยู่ที่
ห้าบาท
ห้าบาทนะคะ
ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาท ออกรถห้าบาท ไม่ใช่แลคตาซอยห้าบาท เออเสื้อ
รถห้า
ออกรถห้าบาท
อยู่วะล่ะเสื้ออยู่บ่ออกรถห้าบาท
ไม่คือรถห้าบาท
เออแม่ซื้อรถห้าบาทนี่เสื้อแล้วแม่อยู่บ่เนี่ย
เรืออยู่ครับ
ส่วนวันนี้นะคะ หนุ่มอุบล CAR CENTER นะคะ มาส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ วันที่ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจเราเอารถมาให้ลูกค้าดู วันที่ส่งมอบรถเราเอารถมาส่งให้ถึงบ้าน วันนี้มีค่าใช้จ่ายในการมาส่งมอบรถไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วก่อนที่จะส่งมอบรถเนี่ยพาเช็ครายละเอียดโอเคไหม
ค่ะ เช็คทุกอย่าง
เช็คทุกอย่างระบบไฟภายนอกภายในเนาะ
ค่ะ
แล้วของแจกของแถมเป็นไงคะ น้ำมันเต็มถังไหมอย่างที่พูดหรือเปล่า
น้ำมันเต็มถัง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยไหม
ค่ะ แล้วก็
สังสังเกตอะโฟกัสอะเต็มที่เลยเนาะ
ถูกใจสิ่งนี้
ได้เงินล้านกลับมาด้วย
อรดีถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
คุณอรดีถูกใจสิ่งนี้ค่ะ ขอให้สมพรดังสมปรารถนา
ขอให้ถูกสบาย
ถูกสักใบนะคะ
สามสิบล้านไปเลย
สามสิบล้านไปเลยนะคะ ก็ขอให้คุณอรดีนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ เอารถคันนี้ใช้รถคันนี้ก็นำพาแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยหนุ่มอุบล CAR CENTER พร้อมดูแลแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ ใช้รถไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล มีปัญหายกหูโทรหาพี่กล้วยได้เลยนะคะหนุ่มอุบลการันตีได้รถสวยแน่นอน
หนุ่มอุบลการันตี
วันนี้นะคะน้องเพื่อนต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามว่าที่จะได้รถแล้วก็เอารถไปขับ จ่ายเพียง 5 บาทเป็นใคร รอลุ้นว่าใช่คุณหรือเปล่าคนต่อไปใช่คุณไหม ขอบคุณค่ะ
จ่ายรับรถเท่าไรนะคะ
เจ้าของรถคนใหม่นะคะ วันนี้จ่ายรับรถอยู่ที่
ห้าบาทค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบาท
เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้ หน้าโกห้องหน้าโกห้องหน้าโกห้องให้ต้องคอยเปียก
รถกับหนุ่มอุบลจ่ายเพียง 5 บาทค่ะ
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ
ลงทุนแค่ห้าบาทนะครับได้รถคันบางงามนะ ไปมาทางมาจีบหาได้รถมาใส่เลยเอารถมาส่งหอดบาทเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง
หาบาทดี
เหมือนตามโฆษณาเลยค่ะ
ดีจริงๆครับผม
หนุ่มบนคาร์เซ็นเตอร์ออกรถ 5 บาท